ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจะตูสัจจาสพังละสังเยปีวิงสุงนอดาสภาตันหังกราะธะโยพุทธาอัตถวีสตินากยากาสเพปฏิติตาไมหังมัทธะเกเต,เตมุนิสลาสีเสปติติโตไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเน สังโคปฏิติโตไมหังอุเรสภพกคุณากโลหะทะเยเมอุนุรุโทโธสารีบุตโตจัทธคิเนโกนทันโยปิทิพาคัสมิงโมคลาโนจะวามะเกทัทธคิเนสวะเนไมหังอาสุงอุนันทุอุนานันทะลาหุลากัสโปจัมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิดทิภาคสมิงสุริโยวะปัดพังกะโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิองคะโวกุมาละกัสโปเทโรมมเหสีจิตตะปะทะโกโสัมหังวัทเนนิจังปฏิฐาสิคุณากะโลปุนโนอังคุริมาโรจัปอุตปาลีนันทะศีวลีเทระปัญจะอิเมชาตา นาลาเตติละกามะมะเสสาสิติมหาเถาวิชิตาชินะสาวกะเอตาสีติมหาเถรชิวันโตหิตะวันโตชินโนราษาชะลันตาศิละเตเชนะอังคะมังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสิทกักคิเนเมตสุตตกรรังอทัทชัง ทชังคังปัจจัตปัดฉโตอาสิวาเมอังคุริมาละกังขันธโมละปะริตตัญจอาตานาติยะสุตตกังอากาเสฉัทนังอาสิเสสาปากาละสันติตาชินา,นานานาละนาวะละสังยุตตาสัตตปากาลาลังกตาวาตาปิตา ทิสัตชาตาพาหิรันชันตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนาตาัตตชินาเตชาสาวาสัสโตเมสก,กิจเจนะสัทธาพุทธะสัทธาสามพุทธะปัจชเลชินาปัญชะละมัชฉมหิวิหารลันตังมหฮิตะเล สทาปาเลนตุมังสพเพเต,ตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธรม,มานุภาวะปาริโตจะลามิชินะปัญชะเดติ าหงสหัสมะพินินิตาสาวุธังตังครีแม่ฆลังอุทิตโคละ拉กเสนมามานาทิธรรมะวิทินาชิตวามุนินทตันเตชะสาภวตุเตชยามังคารานิมาลาติเลกามพิยุทธิตะสัพพระลติงโคลมปนาละวะกะมขมาทัพพะยักขังขันตีสุทันตะวิทินาชิตวามุนินโทอตันเตชะสาภวตุเตชยามังคารานิ นาลาคิลิงข้าชาวรังอติมัตตพุลตังทาวคีจักกมมสะนนวะสุทานุลังตังเมตตมุตมเสกะวิทนาชิตวามุนินโทตันเตชาาเะสาวะตุเตชายามังคะลานิอุคิตตะคัคข,ขมะติหัตสุทานุดันตังทาวันติโยชนะ ปัถังกุรีมาละวันตังอิทีพิสังขตะตมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชายามังคลานิกัตตวากัตหะมุทะรังอิวะคัพพินียาจินจายะทุตทะวะจนังชะนากายะมาัชเชสันเตนะสมะวิทนาชิตวามุนินโท อันเตชะสาภพราะวะตุเตชัยมังคะนานิสัจจังวิหายะมะติสัจจกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตักมะดังอติอันทะภูตังปัญญาปทีปะชะนิโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาเพราะวะตุเตชัยมังคะรานินันโทปนันทะผู้ชาคังมิพุทธังมหิทิงปุนเตนะเถระผู้ชเคนะทะมาปยันโต อิทูปเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชายามังคะลานิทุกขาหะทิฏฐิผูชะเคนะสุท,ทัตถะถัดถังพัมมังวิสุทธิชุติมิทธิพระกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวตุเตชายามังคะลานิเอตาปิพุทธชายามังคละอัตถคถา โยวาจโนทิณทิเนสารเตมตันทีหิตตวาเนกะวิวิธานิจุปัตทวานิโมกขังสุขังอธิคามเอยะนะโลสปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปานมีสัพพาปัตโตสัมพุทธสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัตวจะวัชเชนะโหตุเตชยามังคลัง ชัยันโตโพธิยามูเรสากยานางนันทิวัทโนเอวังตะวังวิชโยโหพิชยันสุสุมาชุยามังคะเลอปลาชิตตะปัดนงเกศเสปทวิโปคะเลอภิเสษเกสาพระพุทธานางอาคัปปตโตประมูลทติสุนัขัดตังสุมังคลังสุปัตพาตังสุกุติตังสุขโนสุโมโหโทจะสุยิถางพมจาริสุปัทกินังปัท ปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปนิธิเตปนักขินาปทักขินานินักกัตตวารพันตัดเตปทักขินีพระวัตตุสาพพมังคลังลักษันทุสาวพระเทวตาสาพพพุทธ,ธานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเต พระวัตุสัพพระมังคลังรักขันทุสัพพระเทวตาสัวพะธรรม,มานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังรักขันทุสัพพะเทวตาสาพพะสังขานุภาเวนัสธาโสธีพระวันตุเต,ต,เตยาเทวสันติวิหารวาซินีปูเถคะเลปูทิคะเลตตหิงแตหิง าธรรมทาเนณะพระวันตุชิปูชิตาโสดถิงกะโรนเตทวิหารมันทะเลเทลาจะามัชานวากาพระจะพิกขโวสาลามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะาอิสลาสัปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาพุยะพุชาเยปิจัดอันทะ สัมภวาสังเสทะชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวะังปฏิจตเตเสศปิทุกคัสสะกะโรนตุสังขยาถาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัทะลาจักปุคลาสังคโคโหตุสัสมฆคโวจวะอัฏฐะอัฏฐาจัก อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัทธโมสเพปิธรรมะจาริโนวุทิงสัมปาปุเยยยะยามะธรรมเมอริยะปะเวทิเตปะสันนาหงตุสเปปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปะเวนฉังโตกาเลเทโวปะวัตสัตตุวุทิภาวายะสัตานังสมิทธทางเนตุเมทนิง าตาปิตาจะอัตลัะชังนิจจังนักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังนักขันตุสัพพทาทุกขปัตตาชนิดทุกขาพยาปัตตาชนิดพยาโสกปัตตาชนิโสกาหงตุสัพเพปิยานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญะสัพพังสัพเพเทวาน,นุโมทันตุสัพพสัมปติจิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธยาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหูตุขันชันตุทเทว,วตาขตาสัพเพพุธทธาพราปัตตาปัจเจก,กานันจะยังพรลังอรหาหันตานานจะเตชนาเตเชะนัลักขันพันธามิขพโส โหตุสัพพังสุมังฆังลักขันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิดันตตะดังโหตุสัพพังสุมังฆังรักขันตุสาพเทวตาสัพพระธรรมานุภาเวณะโสถีโหตุนิลันตตะดังโหตุสัพพังสุมังฆังรักขันตุสาพเทวตาสาพพระสังคานุภาเวณะโสถีโหตุนิรันตตะดัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงฆ์ให้การบูชาพาระลัตนารัยด้วยการสวดสธยายมนพระสูรพระปริศและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าหอย้นจากทุกภัยทั้งปวงข้าพเจ้าเจริญทั้งนางรบและท,งทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุมโมทนาในการสวดสาธยายมณและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอนุมโมทิโอพอรให้แกเขาเจ้าและวัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่าครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปนที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปียกด้วยอนุภาพแห่งความบริสุทธิ์ทรงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ตัวประการเทลิน